เจอเจอโย
นี่นะนี่นะนี่ค่ะตรงนี้ค่ะที่เราซื้อ
เขอ
เอ อเหินแปลว่า
ฉันแปลว่า
มาก
มาก
เออต่อมาข้อ B
เฉย
อ่าเฉยแปลว่าอะไรเมื่อวานเราก็เจอเฉย
ใคร
เก่งมากใครต่อมาค่ะข้อ C อ่า C โยโย โย นี่ ต่อมาค่ะข้อ E
ข้ออี เสียเสี่ยว
อ่าเชียว โรงเรียนโรงเรียนต่อมาข้อ F อ่าข้อ F หนาหนา หนาแปลว่า
เนาะ
ที่ไหน
ที่ไหน
อ่าเก่งมากหนาที่ไหนอันนี้คือลี่หลูตัวอย่าง ตัวอย่างตอบข้อดีซานสามอ่ะเรามาดูซานฉืออีซานฉืออี ข้อสามสิบเอ็ดอ่ะเออ่านว่าไงคะเอ
ว่าอีซิงชี จี้เทียนเทียน
อ๋อ一星期จุดจุด几天一星期ในหนึ่งสัปดาห์星期สัปดาห์อ่าสัปดาห์ในหนึ่งสัปดาห์几天มีกี่วันมีกี่วัน เราต้องเติมอะไรไปนะ
สัปดาห์มี วัน
อืมเราจะเติมคำว่าอะไรดีเหิน เฉยโย学校หรือว่าหนา มันจะเติมข้อไหน A B C E F
N N
ถ้าสมมติได้เราข้ามไปก่อนได้ค่ะอ่ามาดูนะ三十二ข้อสามสิบสองอ่านว่าไงนะ
在我在这儿。
เออ你在我在这
你在哪儿？
อ่า你在คุณอยู่คุณอยู่อะไรดีจุดจุดจุดแล้วบีก็ตอบว่า我在这ฉันอยู่ตรงนี้คุณจะใส่อะไรดีตรงนี้ระหว่างเหินมากเฉยคายโยมีเฉเซี่ยวหรือว่าหนาที่ไหน
หนอ
อ่าตอบข้ออะไรคะ A B C E F
ตอบข้อ F
อ่าเก่งมากข้อ F อ่าข้อ F 你在哪คุณอยู่ที่ไหน我在这儿ฉันอยู่ตรงนี้
这是的我姐姐的。
这是จุดจุด的นี่คือนี่คืออะไร我姐姐的
我มันต้องคือ
อ่า A 很 B เฉย C 有 E 学校ตอบอะไรดี这是จุดจุด的นี่คือ แล้วก็ B ก็ตอบ我姐姐的ของพี่สาวฉัน
นี่คือเฉย
ใช่เฉยบีนี่คือของใครเห็นไหมรองเท้าที่เขาใส่เออนี่คือของใครบีตอบว่าของเจเจียต่อมาค่ะ
喜欢吗？喜欢谢谢你。
喜欢อ๋อ喜欢吗
喜欢吗？
喜欢แปลว่าอะไร喜欢
喜欢แปลว่าชอบ
เออคุณชอบไหม喜欢吗ชอบไหม B ก็ตอบว่า
喜欢谢谢你。
เออ喜欢谢谢你ชอบขอบคุณ
อ๋อเอาไปแล้วเฉยเอาไปแล้วซ้ายก็เอาไปแล้วมีแต่
คุณ
A A C กับ E
อืม
ก็คือ
โอคือข้อไหนนะ
อืมเห็น
อ่าเก่งมากค่ะ ตอบข้อ
ตอบข้อ A
เออ很喜欢เป็นการบอกระดับว่าชอบเนี่ย ชอบยังไง ชอบมาก很喜欢ชอบมากเลย เออ มีคนให้ของขวัญฉันชอบมากเลย เก่งมากค่ะ ต่อมาค่ะ
你们认识我是一个的。
อ่าจำได้ไหม认识แปลว่าอะไร认识
认识认识人แปลว่าคนแล้วชื่อแปลว่า
อืม认识หนูจำได้ไหม เจอบ่อยนะ เจอบ่อยนะคำนี้认识认识รู้จัก
รู้จัก
อ่า你们认识คุณรู้จัก คุณรู้ พวกคุณรู้จักไหม B ก็ตอบว่า我们是一个จุดจุด的เติมอะไรดีคะ
เอเอาไปแล้วแล้วบีแล้วบีเอาไปแล้วซานเอาไปแล้วแล้ว F เอาไปแล้วมีแต่ข้อ C แล้วก็ข้อ E 我们是一个จุดจุด的的我们是一个嗯ข้อข้อ E
อ่าข้อ E 我们认识คุณรู้จักไหม แล้วนี่ก็ตอบว่า พวกเราคือ โรงเรียนเดียวกัน พวกเราอยู่โรงเรียนเดียวกันนั่นเอง เก่งค่ะอ่ะต่อมา ย้อนกลับมา三十一สามสิบเอ็ด
ต้องเป็น หยอ
อ่า有ซีใช่ค่ะ一星期有几天อ่า一星期有几天หนึ่งสัปดาห์เห็นไหมคะเขาเอา e มาไว้หน้า星期อ่า星期แปลว่าสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์มีกี่วันอ่าคนนี้เขาตอบกี่วันคะ B
อืม ตอบข้อสี่
อ่าตอบข้อ C 有几天หนึ่งสัปดาห์มีกี่วัน B ก็ตอบว่า七天เจ็ดวันหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวัน อืม ใช่星期สัปดาห์ วันนี้เราได้คำศัพท์ใหม่นะ很มาก谁ใคร有มี学校โรงเรียน哪ที่ไหนอ่าน่ะที่ไหนคำศัพท์นี้อีกนะคะ鱼ปลา耳朵หู家บ้าน口人口人จำนวนคนในบ้าน เออ四口人มีสี่คนห้าว <coughs> ห้าวหมายเลข หมายเลข
อืม
เลข
ไหน
แล้วก็认识อ่า认识หนูเจอบ่อยนะ认识รู้จัก รู้จัก รู้จัก
โอ้จะ
อ่าเออตัวนี่ด้วย ตัว ตัวเยอะอ่ะตัวเยอะ เอออย่าลืมนะคะ ตัว อ่า 商店อ่า 商店ร้านค้า 商店เราก็เจอบ่อย 商店ร้านค้า เกาสูง个子个子个子อ่า个子แปลว่า รูปร่าง รูปร่าง这个อ่า这个อันนี้这个อันนี้水水น้ำ大ใหญ่เสี่ยวเล็กฉางฉางยาวอ่าอย่าลืมนะคะ ฉางยาวต่วนสั้น ต่วนสั้น ฉางยาวต่วนสั้น โอเค มากค่ะ
ก็ ไม่ใช่
เกอเกอคือใครนะเกอเกอ
ก็ก็
อ้าวเกอเกอคือใครคะเกอเกอ
ก็ต้องเป็นพี่ชาย
ใช่เกอเกอคือพี่ชายคำศัพท์อ่ะต่อมาค่ะ
สบายตา
ต้า
ใหญ่ ใหญ่แล้ว
เออ ใช่แล้วก็อันนี้ล่ะคะ
โฉมือถูกต้อง
อ่า
喜欢ผิด
เออหน้าตาเขาบูดบึ้ง ต่อมาค่ะ
ชี
เออชี อ๋อใช่ชีเลขเจ็ดถูกต้อง ต้องชีเลขเจ็ดเก่งมาก อ่าดูคำศัพท์ อ่าอันนี้แปลว่าอะไรคะข้อ A ตรงคำศัพท์คำศัพท์ คำศัพท์ อ่านว่าไงหน้าคำศัพท์ตรงนี้
他他
เออ
ว่า上电山
ทาว่าอะไรนะทา
เสียเสีย
เออ ทาแปลว่า
เขาแปลว่าเขา
เออแล้วห่าวล่ะ
เขาแปลว่าเก่ง
เออห่าวดีต่อมา อ้าวช้างเตี้ยนช้างเตี้ยนเราเคยเจอกันไปแล้วช้างเตี้ยน
ช้าง
จำได้
ร้านค้า
เออช้างเตี้ยนร้านขา
ชัน
ซานก็
ชื่
เออ
อ
ชื่อ
ชื่อ
เออชื่อเป็น คืออ่าหรือว่าใช่ได้หมดเลยเป็นคือใช่เชี่ยเฉีย
เสีย
อืมขอบคุณนั่นเองเชี่ยเฉียขอบคุณเออเก่งมากค่ะ ถ้าเขาหาวดีช้างเตี้ยนร้านค้าชื่อเป็นคือใช่เชี่ยเฉียขอบคุณโอเคเก่งมากอ่านนี่เราจะ
ก็ที่สื่อช้าง
อ่าถามหน่อยสิคำศัพท์จำได้อยู่ไหมคำนี้อ่านว่าไงคำนี้
เหรินชื่อ
เออแปลว่าอะไรเรื่องชื่อ
รู้จัก
เออรู้จักเก่งมากค่ะแล้วคำนี้ล่ะคะ
星期六
星期六星期六วันที่เท่าไหร่ 星期六
วันเสาร์
อ๋อวันเสาร์คำนี้
狗หมา
อ่าโกหมานี่ล่ะคะ
鼻子จมูกช้างยาว
เออฉางยาวแล้วถ้าสั้นคืออะไรนะสั้น
สั้น
เออสั้นอ่านว่าไงนะสั้น
สั้นอ่านว่าต่วน
ต่วน เออเก่งมากต่วนสั้นอ่าคำนี้ค่ะอืมเจียบ้านเจียบ้านเจอเกอเออเจอเกอเราก็ได้ยินเจอเกอบ่อยนะเจอเกอเจอเกอแปลว่าอะไรเจอเกอ
เจอกับรูปร่าง
อันนี้ถ้ารูปร่างเก้อจือเออเก้อจือเก้อจือรูปร่างค่ะส่วนเจอเก้อเจอเก้ออันนี้อันนี้อ่าหน้าเก้อเหรอคะหน้าเก้อ
那个โอ้那个那个
อัน
คือ
เออ
อัน
อันนั้น
อันนั้น
ใช่หน้าเกออันนั้นเจอเกออันนี้อ่าหนูจำดีๆนะเจอเกอหน้าเกออย่าสับสนกันนะคะ
这个อันนั้น
ใช่โอเควันนี้เลิกเรียนได้แล้วค่ะเทียเคออย่าลืมนะคำศัพท์วันนี้ที่เราได้ไป
แต่
โอเคค่ะใจเจียนบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
ค่ะ